เด็กในโรงเรียนบ้านห้วยมะหินฝนนะครับเป็นเด็กที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ครับ ศาสนาภาษาและวัฒนธรรม เรามีทั้งหมดอยู่เจ็ดชาติพันธุ์นะครับ มีชาติพันธุ์คนพื้นเมืองก็คือคนเหนือ มีอาข่า ลาหู ไทยใหญ่ จีน เย้า และก็ลีซู ทั้งหมดเรียนอยู่ที่นี่ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ ที่นี่มีความหลากหลายทางศาสนาครับ มีทั้งศาสนาพุทธ นับถือศาสนาคริสต์ และก็อิสลาม และนอกเหนือจากนั้นก็ยังคงมีการนับถือบรรพบุรุษ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อทางพูดผี เราจึงมีสมการในการดำเนินกิจกรรมนี้ก็คือเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง เจ็ดชาติพันธุ์บวกกับสี่ความเชื่อศาสนาเท่ากับหนึ่ง ก็คือการนับรวมทุกคนที่ห้วยมะหินฝน
ไม่สูงค่ะ ค่ะก็เป็นคนใต้ค่ะ ความเป็นเอกลักษณ์ของหนูก็คือการแต่งกายและวัฒนธรรมการกินค่ะ เมนูเด็ดๆก็คือข้าวฟืน ข้าวฟืนอุ่น ข้าวฟืนทอดค่ะ
หนูอยู่ชนเผ่าลาหูค่ะ เป็นเสื้อค่ะ เสื้อเด่น มีหมวกนะคะ ก็จะมีเสื้อแล้วก็จะมีสีแดงดำหรือว่าสีน้ำเงิน สีชมพู สีม่วงเสริมแบบนี้ค่ะ ให้มันสวยขึ้นดูดีขึ้นค่ะ
เสื้อตัวนี้นะครับผมเป็นเสื้อของพ่อครับแล้วก็พ่อก็ให้ผมมาครับถ้าผมโตขึ้นก็ถ้าน้องโตมาก็ต้องให้น้องต่อครับอาหารการกินมีพวกข้าวปุกครับ เพื่อนผมมีชนเผ่าอาคา ลาหู ลีซอครับ
เพื่อนในกลุ่มหนูล่ะคะ ก็จะมีเมียน หรือว่าเยานั่นเองค่ะ แล้วก็เมือง ลาหู อาข่า รีซอร์ครบเลยค่ะ
โรงเรียนของเราเนี่ยมีความแตกต่างในด้านของชนเผ่า แต่ละคนก็จะมีภาษาเป็นของตนเอง แต่มันแปลกตรงที่ว่าในความแตกต่างมากๆในในโรงเรียนของเรานี้เนี่ยเด็กๆพวกนั้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดแปลกสำหรับเขา เขาสามารถไปเล่นกับเพื่อนๆที่พูดคนละภาษาได้ หรือว่าถ้าเขาไม่สามารถสื่อสารในภาษาชนเผ่าของเขาเองเขาก็จะใช้ภาษาไทย แต่ในภาษาไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นภาษาไทยที่ไม่ค่อยถูกหลักมากนัก แต่ก็พอที่จะสื่อสารได้อะค่ะ แต่ในเรื่องของรูปร่างลักษณะตอนนี้เนี่ยกระแสสังคมสื่อต่างๆ มันก็จะเข้ามาเด็กๆที่ได้ดู YouTube หรืออะไรบ้างที่เขาไม่ได้ได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองเขาก็จะมีสื่อต่างๆเนี่ยเป็นตัวล่อให้เขาเนี่ยไปบูลลี่เพื่อนๆในด้านอื่นๆนะคะ
พูดไม่ชัดก็อาจจะมีบ้างค่ะเพราะพวกหนูก็แบบอยู่ที่ดอยแล้วก็มันอาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดแบบนี้บางครั้งก็ ล้อกันเองแบบนี้ค่ะว่าทำไมพูดคำนี้ไม่ชัดอะไรแบบนี้ค่ะ
ถ้าบูลลี่ก็คือมันแบบมันจี๊ดอยู่นะคะ จี๊ดจี๊ดก็ประมาณแบบว่าคนไม่มีสัญชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าในเนื้อทำใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราพยายามส่งเสริมแล้วก็รณรงค์นะครับให้กับเด็กๆในโรงเรียนเนี่ยได้ตระหนักก็คือการเคารพซึ่งความเป็นมนุษย์เช่นเดียวกัน ซึ่งในความเป็นสถานศึกษาปลอดภัยนั้นมีการดำเนินการตามแนวนโยบายของภาครัฐเราดำเนินกิจกรรมไปแล้วนั้นเนี่ยเรามองในเรื่องของกายภาพและก็เชิงบริบทแต่สิ่งที่เราได้คำตอบจากเด็กเพิ่มเติมมากขึ้นก็คือเด็กสะท้อนขึ้นมาว่าความปลอดภัยนั้นควรที่จะเกิดขึ้นก็คือความปลอดภัยทางความรู้สึกซึ่งเป็น safe zone ของเขาในการแสดงออกเช่นเดียวกันเพื่อที่จะลดการบูลลี่ลดการเหยียดหยาม คำว่ามะหินก็คือเราใช้ก้อนหินนะครับในการแทนสัญลักษณ์ในการรณรงค์ให้กับนักเรียนโดยการนับเอาก้อนหินเนี่ยแสดงเชิงสัญลักษณ์คำว่าเปื้อนนี่ก็คือเพื่อนนะเป็นภาษาเหนือเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคำว่ามะหินเปื้อนสุขหมายถึงก้อนหินที่เพื่อนๆของเรามีความสุขด้วยกันคือการรวมเอาก้อนหินที่มีหลากหลายขนาดหลากหลายลักษณะทางกายภาพหลากหลายทางสีมารวมกันแสดงถึงว่าการนับรวมของทุกคนโดยที่เกิดจากเด็กๆได้ร่วมกันทำกิจกรรมครับ
หนูไปเก็บก้อนหินสีขาวมาค่ะ ก้อนนั้นมันจะเป็นก้อนเล็กๆ และมีสี่มุม ก็คือมันจะมีหลายมุม หนูก็แค่คิดว่าคนเราก็มีหลายมุมเหมือนกัน อยากให้มองหลายๆมุม ไม่ให้มองมุมเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สีขาวเป็นแบบ ความบริสุทธิ์ค่ะสีเขียวก็เป็นแบบธรรมชาติแล้วก็อยู่ตามธรรมชาติอยู่แบบเรียบง่ายอะไรแบบนี้ค่ะ อิสลามจะสอนเรื่องที่แบบทำความดีไม่ไปไม่ไปทำความไม่ดีแบบนี้ค่ะ
ที่เลือกหินสีดำนะคะ เพราะว่าสีดำมันดูเรียบง่ายค่ะ แล้วก็เหมือนเสื้อของชนเผ่าลาหูนะคะ แล้วก็เห็นได้ถึงการอยู่การกินของชนเผ่าลาหูค่ะ แล้วก็ความเรียบง่ายค่ะ
ผมเลือกหินทรงทรงไข่มาเพราะว่ามันตรงกับประเพณีไข่แดงครับ
พอมีกิจกรรมนี้เข้ามาเนี่ยเด็กๆหลายคนเนี่ยกล้าที่จะพูดมากขึ้น เด็กๆได้พูดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความคิดของเขาเองทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยรับฟังเขามากยิ่งขึ้นนะคะ
การที่หนูไปเดินเมืองมานะคะ คือได้เข้าใจเพื่อนมากขึ้น เขากินยังไง อยู่ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากให้ลองไปศึกษาดูครับ แล้วก็จะได้เข้าใจกับชนเผ่านั้นเองครับ จะได้รู้เกี่ยวกับพวกภาษาของเขาครับ พวกการเป็นอยู่ของเขาแบบเนี้ยครับ
เขาสามารถอยู่ร่วมกันได้เขาเคารพในความต่างของเพื่อนสิ่งที่สำคัญสิ่งที่เด็กๆสะท้อนขึ้นมาก็คือว่าไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบ
หนูสามารถอยู่กับเพื่อนๆได้ค่ะ เพราะเราก็ได้เรียนรู้ศาสนาของเขาด้วยไงคะ เราก็ต้องเข้าใจเขาต้องเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ
พื้นที่ในโรงเรียนที่ควรปลอดภัยเหรอคะ ก็คือครูดูแลดี มีเพื่อนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่บูลลี่ค่ะ
เราจึงอยากจะเห็นในความปรับเปลี่ยนทัศนคติของเด็กๆ และก็เกิดเป็นกระบอกเสียงให้กับเพื่อนๆของเขาว่าณปัจจุบันนี้สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสังคมวัฒนธรรมเทคโนโลยีต่างๆ แต่สิ่งที่ควรปรับเปลี่ยนให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันก็คือสภาพของจิตใจและทัศนคติ รวมถึงเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆ เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆว่าเราเนี่ยสามารถที่อยู่ร่วมด้วยกันได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องแบ่งแยก และก็ไม่เคยทิ้งใคร มีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน ถ้าหากว่าเรานับรวมคนทุกคนให้อยู่ในโรงเรียน โรงเรียนจะเป็นสังคมเสมือนจริง ให้เด็กได้เป็นผู้ที่เรียนรู้และพัฒนาตนเอง ตามศักยภาพ และเกิดการเรียนรู้ที่แท้จริง ในการพัฒนาตนเอง และก็พัฒนาชุมชนของเขาต่อไปครับ